ตรงตามปกมากครับ สั่งจากจังหวัดอุดรนะครับ ได้จริงครับ
คันนี้นะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงไมล์200,000รับประกันรถเลขไมล์แท้ด้วยนะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยรถ7ที่นั่ง สวัสดีครับวันนี้โปรรถบ้านนะครับผมมีรถครอบครัวเข้ามาใหม่1คันครับใครมาหา Toyota Innova ราคาดีๆราคาเบาๆนะครับผมรถบ้านดีๆสักคันหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับผมเอา Innova 2.0G นะครับเป็นรุ่นรองท็อปปี 2012 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สราคาแค่ 259,000 บาทท่านเองนะครับประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับรถสภาพดีรถสภาพสวยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Toyota Innova 2.0G คันนี้ปี 12 ออปชั่นมีต่างๆมีอะไรบ้างสภาพโดยรวมสวยไม่สวยนะฮะรถเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะพามาชมนะฮะก่อนจะไปชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะครับผมหากชื่นชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะฮะหากกดติดตามนะครับวันนี้ก็ไปชมกันได้เลยครับผม Toyota Innova 2.0G ปี 2012 นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าเป็นโฉมที่ขายดีมากๆนะครับรถ7ที่นั่งนี่ Toyota Innova นี่เขากินทุกแบรนด์ชนะขาดตลอดกาลเลยนะฮะแล้วปี 12 ด้วยคันนี้ข้อดีมันเยอะมากๆเลยนะอย่างแรกเลยครับคือรถไม่ติดแก๊สนะครับรถมือเดียวป้ายแดงไมล์ 200,000 กิโลแท้ด้วยนะครับผมรถสีขาวนะครับคันนี้ก็จะมีเก็บสีมาบ้างอยู่แล้วครับเพราะว่ารถมันก็10 กว่าปีเนาะแต่ว่าเก็บสีในที่นี้ไม่ได้มีอุบัติเหตุชนแต่อย่างใดนะครับเราเก็บสีเพื่อให้รถมันสวยงามรถมันพร้อมใช้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สภาพโดยรวมเป็นยังไงฮะกระจังหน้าต่างๆนะครับสวยงามมากนะครับโครเมียมต่างๆชิ้นงานต่างๆอยู่สภาพดีไฟตัดหมอกในตัวอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าครับโคมเดิมไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับผมนี่ไฟของเขาส่องสว่างอยู่แล้วนะครับผมสภาพสีนี่เราขัดเคลือบสีให้ใหม่หมดแล้วนะครับสีขาวแบบนี้ฉ่ำๆเดิมๆเลยนะครับผม สภาพดีมากมาดูฝั่งด้านข้างนี้ครับล้อแม็กกับสเปคยางคันนี้ใช้ยางกู๊ดไลน์นะครับ205 65 R15 ยางปี 2022 นะครับเจ้าของเก่านะครับเปลี่ยนยางมาได้ประมาณปีหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเขาก็เลยขายมาขายหน้าร้านผมดีแหละนะครับเจ้าของเก่าน่ารักมากนะครับดูแลรถดีมากเลยประวัติศูนย์ตรงนะครับไม่มีขาดประวัติเลยนะครับไมล์ตรงเป๊ะเลยนะครับล้อแม็กก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานทั่วไปนะครับล้อแม็กเดิมนะครับและโช้คสปริงเดิมโรงงานนะครับรถดูแลดีมากครับเนี่ยตามโช้คตามสปริงตามซุ้มล้อต่างๆนะครับมันก็จะมีอาจจะมีแบบว่าพวกรอยถลอกบ้างนะครับแต่ว่ามันคือของเดิมหมดเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนมาใหม่นะฮะ นี่ครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีนี่ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกหูช้างจะเป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะครับผมกันสาดนะครับกันสาดนี้กันสาดเราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับอันนี้ก็ติดเองนะครับผมของเดิมมันลอกแล้วนะครับผม มือเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ นี่ครับสภาพเดิมๆเลยครับแบบนี้สวยงามมาก 2.0G มีอะไรบ้างนะครับ 2.0G นี่ครับด้านใน มันจะเป็นผ้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นชิ้นพลาสติกต่างๆนี่ กระจกไฟฟ้านะครับผม สภาพดีมาก มาประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดออกมาเลยนะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยครับรถประวัติศูนย์ตรงนะครับแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดแบบรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเหมือนน้ำท่วมเลยนะเราการันตีโครงสร้างได้หมดเลยนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับสภาพดีมากจริงๆนะครับผม สภาพสวยเลยนะครับ ส่วนด้านในนี้นะครับเบาะอันนี้เจ้าของเก่าได้ทำการหุ้มมานะครับไม่ได้เปลี่ยนหนังหรือไม่ได้เปลี่ยนผ้านะมันจะเป็นชุดหุ้มนะครับก็คือหุ้มมาเพื่อให้มันนั่งสบายมันจะนุ่มนะครับเพราะว่าเบาะเดิมมันจะเป็นเบาะผ้าเนาะนี่เขาก็ใส่หุ้มมาให้มันนั่งเรียบร้อยนะครับให้เนี่ยใช้คู่หน้าเลยนะครับ สภาพดีใครไม่ชอบก็ถอดออกไปได้นะครับมันสามารถถอดได้ นะฮะ นี่ครับสวยงามมากครับแล้วก็ตามประตูหลังนี่ ประตูเดิม ทั้งด้านบนและด้านล่าง สวยงามนะครับผม มาดูฝั่งนี้กันนี่ครับตามแผงข้างประตู เนี่ยผ้าเดิมๆหมดเลย สภาพดีสภาพสวยนะครับแล้วก็นี่ครับ เม็ดอาร์คเป็นไงบ้างนี่ครับเปิดให้ดูครับ ทางด้านบนกับด้านข้างนะครับเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดหมดนะครับทุกอย่างเป็นของเดิมของดีหมดเลย นี่ครับด้านหลังนี้จะเป็นเบาะผ้านี่คือจะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับผมอันนี้เจ้าของเก่าไม่ได้หุ้มมาเนาะหุ้มมาเฉพาะด้านหน้านะครับ เนี่ยก็คือจะเป็นเบาะอย่างนี้ 2.0G เนี่ยมันจะเป็นเบาะเขาเรียกว่ามันจะเป็นเบาะรวมเนาะมันถ้าเป็น 2.0V มันจะเป็นเบาะแยกนะครับอันนี้มันก็นี่ครับพับง่ายๆเลย นี่ครับอย่างนี้ปึ๊บอ๋อนี่ นะครับดึงปึ๊บก็จะขึ้นมาเป็นเบาะแถว3นะครับนี่ดูความสะอาดได้เลยครับ คมเดิมๆนะครับนี่เขาก็จะเก็บเบาะไว้ด้านข้างนี้นะครับผม สภาพดีสภาพสวยครับแล้วก็ตามฝ้าเพดานนะครับ จอกลางใช้ได้หมดนะครับเราเปลี่ยนจอกลางใหม่นะจอเพดานเนี่ยทั้งจอเพดานแล้วก็จอหน้าเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผม เอาให้พร้อมใช้งานที่สุดนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ฮะได้รถครอบครัวสภาพดีมากนะครับผม ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับผมก็เป็นยางกู๊ดไลน์สเปคเดียวกันนะยางปี 2022 เหมือนกันยางใหม่มากนะครับลองดูยางดอกยางนะมันนิ่มมากนะครับนะกดไปนิ่มๆเลยนะครับผมแล้วก็ตามซุ้มล้อพลาสติกต่างๆนะครับอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับเนี่ยชิ้นงานต่างๆนะฮะ สวยงามรถนี่คือรถใช้ในกรุงเทพนะครับไม่มีรถน้ำเค็มไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำเลยแน่นอนนะฮะเราเช็คประวัติให้หมดแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยดูตามช่วงล่างให้หมดเลยนะครับผม ด้านท้ายนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่ ไฟท้ายของเขานะครับ Toyota Innova 2.0G มันก็ ถ้าเป็นตัว V เนี่ยมันจะเป็นโครเมียมตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ชิ้นงานแบบนี้แล้วก็เนี่ยโลโก้เพจ 2.0G อยู่นี่นะครับผม ดูด้านท้ายกัน นี่มีกล้องหลังในตัวนะ ฝาท้ายเคยแกะทำสีมานะครับผมแต่ว่าโครงสร้างต่างๆเนี่ยของเดิมหมดเลยเนี่ยตามตะเข็บต่างๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ทางซ้ายและขวานะครับ สภาพดีเลยนะครับผม นี่ครับเราก็ดูด้านในนี้พอพับเบาะขึ้นนะครับมันก็จะมีพื้นที่วางของได้เยอะนะครับถ้าใครใช้บอกว่ารถ7ที่นั่งครบเลยก็พับเบาะลงมาได้นะครับมันนั่งสบายมากเลยนะ ด้านข้างนี้ก็เนี่ยครับมีนี่ แม่แรงตัวขันอยู่นี่ครบเลยนะครับผม สภาพดีมากแล้วยางอะไหล่อยู่ไหนยางอะไหล่อยู่นี่ครับอยู่ด้านใต้ คันนี้รถไม่เคยติดแก๊สนะครับยางอะไหล่มันก็อยู่ด้านล่างนะครับผมฝาท้ายเวลาปิดก็ต้องแบบ แน่นนิดนึงนะไม่งั้นเวลาล็อกประตูอ่ะไอ้ล็อกกุญแจมันจะเสียงมันจะร้องนะปิดก็คือแบบนี้ปึ๊บ เนี่ยโอเคปิดได้เลย นะครับผม ก็ สภาพเดิมๆครับเซ็นเซอร์ท้ายต่างๆมีครบหมดนะครับสีขาวเดิมๆแล้วก็ยางหลังฝั่งขวานะครับผมเป็นยางสเปคเดียวกันนะครับยางกู๊ดไลน์นะครับล้อแม็กอยู่สภาพดีครับโช้คเดิมสปริงเดิมแชสซีเดิมหมดทั้งคันนะครับไม่มีตัดต่อตัวถังครับโครงสร้างเดิมหมดเลย 100% นะครับผม นี่ฮะมาดูนี่กัน เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยนะครับผม ทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลยนะครับเราก็ประกันโครงสร้างเดิมให้ 100% เลยนะครับเนี่ยสามารถดูจากคลิปรีวิวที่ผมทำไว้ให้ได้นะครับผม แผงข้างประตูนะครับนี่ มันก็จะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับตามมาใช้งานทั่วไปนะครับแต่ว่าทุกอย่างอยู่สภาพดีเลยนะครับดีมากๆกันสาดต่างๆก็คืออยู่ครบหมดนะครับ นี่ น็อตประตูหลังฝั่งขวานะครับเดิมหมดเลยเห็นไหมฮะทั้งบนและด้านล่าง นี่เดิมๆเลยแล้วก็ นี่ครับ พวกตอนสติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะสติกเกอร์ไซส์กลมยางต่างๆอยู่หมดนะครับผม สภาพดีสภาพเดิมเลยครับ เบาะด้านในนะครับก็ สภาพดีเลยครับแล้วก็ เปลี่ยนเป็นที่หุ้มมาเนาะนี่เบาะจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะจะเป็นเบาะมือหมุนนะครับตรงนี้ปรับความสูงต่ำได้ปรับพนักพิงได้แล้วก็ปรับเข้าออกได้นะครับผม ฝั่งคนขับก็จะมีกระจกออโต้นี่ฮะที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดา3แบบนะครับแบบนี้ เรากระจกปลดประตูกับประตูนะครับผมส่วนพวงมาลัยพวก multifunction เนี่ยพอมันเป็นตัว G เนาะก็จะไม่มี multifunction จะไม่มี cruise control นะครับจะมีเฉพาะตัว V นะแต่ก็สวยมากนะครับรถคันนี้ก็คือเดิมๆไม่ติดแก๊สด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมครับห้องเครื่อง 2.0 คันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างสะอาดไม่สะอาดแล้วก็ห้องเครื่องเป็นยังไงไปชมกัน ฝากระโปรงนี่ครับเป็นอย่างนี้เอาไม้ค้ำอยู่นะครับผม สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะสติกเกอร์น้ำยาแอร์สติกเกอร์มอกนะครับแล้วก็ อันนี้ของเดิมมันจะไม่มีแผ่นปิดนะครับเจ้าของเก่าไปใส่ตัวเป็นฟอยล์กันความร้อนมานะครับเนี่ยเขาก็ใส่แล้วเขาก็ใส่กาวตรงนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นคราบกาวนะครับผมอันนี้มัน ก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็ ไม่อยากถอดออกนะครับมันเป็นตัวระบายความร้อนเนาะตัวดูดความร้อนนะครับผม แต่ว่าเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ฝาโปร่งเดิมเห็นไหม ฝากระโปรงเดิมหมดเลยซอกด้านในเดิมหมดแก้ม นี่สองตัวไม่เคยขันไม่เคยแกะออกมานะครับ สองฝั่งนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สวยงามมาก นะครับเดิมๆสภาพเดิมเลยครับผม คานหน้าก็เดิมหม้อน้ำไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะเป็นหม้อน้ำเดิมโรงงานของ Toyota นะครับผมเป็นของเดนโซ่นะ สติกเกอร์มันอาจจะร่อนไปบ้างนะครับแต่ว่านี่คือของเดิมของเขานะครับผม โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยครับแล้วก็รับประกันโครงสร้างเดิมให้100%รถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมเลยนะครับผม ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเครื่องยนต์เบนซินนะครับสภาพดีมากนะครับขับดีสุดๆไปเลยนะครับเบนซินตัวนี้นะครับ ขับดีมากแล้วก็พวกตามกรองอากาศนี่กรองอากาศใหญ่มากนะครับระบบระบายอากาศหมุนเวียนอากาศสภาพดีเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดไม่เคยมีการแกะเครื่องทำเครื่องเลยนะครับ ไม่มีการจูนใดๆนะครับแล้วก็เนี่ยพวกตามปั๊มนี่ก็คือสภาพดียังของเดิมอยู่นะฮะ ประวัติดีครับเจ้าของเก่าทุกอย่างเข้าศูนย์หมดนะครับแล้วก็นี่ครับเมื่อกี้ให้ดูตรงนี้ Toyota มันจะมีนี่ครับเขาเรียกเลขเพจตัวถังนะครับ เนี่ย สามารถเช็คประวัติได้ครับว่าเนี่ยสองอันนี้ตรงหมุดเนี่ยเคยแกะไปไหมถ้าไม่เคยแกะแสดงว่ารถข้างเนี้ยเดิมหมดเลยนะครับถ้าโดนชนมาหมุดชอบหายแล้วตอกใหม่เราไม่รับซื้อนะครับผม นี่ฮะเรารับประกันให้หมดนะครับว่าโครงสร้างเดิมหมดเลยแล้วก็ห้องเครื่องสะอาดห้องเครื่องสวยๆนะครับเรารีวิวนะครับเนี่ยเราให้ดูสภาพจริงๆเลยนะครับว่าสภาพรถเราเป็นยังไงนะครับซื้อรถออนไลน์กับทางโปรบ้านอ่ะดูให้มั่นใจครับดูให้ชอบครับเรามีบริการให้ทุกอย่างจะส่งรถจะเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านซื้อสดเราส่งถึงหน้าบ้านฟรีเหมือนกันนะครับผมเอาแค่ดูรถให้ชอบครับเราจะทำรีวิวไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับก็ดูจบดูเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถผมคิดว่าตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวอันนี้ห้องเครื่องเนาะเดี๋ยวไปดูด้านในของออปชั่นของ 2.0G แล้วก็จอที่ผมเปลี่ยนมาเป็นยังไงบ้างไปชมกัน กุญแจของเดิมมันจะเป็นกุญแจคล้ายๆพวกกุญแจ Toyota ธรรมดานี่เขาไปใส่กรอบของรีโวมาเป็นไงก็เท่ไปอีกแบบเนาะนี่ กุญแจเสียบไข นี่ห้องเครื่องนี้สตาร์ทเครื่องมานิ่งๆเลยฮะ ไมล์ 201,000 โลนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับผม สภาพดีแอร์เย็นเร็วมากนะครับ แล้วก็พวกน้ำยาแอร์เนี่ยเราเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเช็คความพร้อมต่างๆให้หมดแล้วว่ารถมันต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่ก็เย็นฉ่ำนี่ฮะคอนโซลต่างๆนะครับผม คอนโซลต่างๆนี่คือสภาพดีครับมันเป็นพลาสติกนะฮะไม่แตกไม่หักนะครับแล้วก็ถ้ารถมันจอดตากแดดนานๆหรือว่ารถไม่ดูแลเนี่ยมันแตกหมดนะฮะ นี่ฮะสภาพดีหมดเลยครับคอนโซลแอร์ต่างๆนะนี่สวยงามมาก จอนี่นะขายเลยตัวนี้นะฮะจอเป็นจอ Android นะครับตรงรุ่นเลยนะครับ สามารถต่อวิทยุบลูทูธต่างๆได้หมดนะครับ
กี่พันกิโลเมตรเนี่ย
นี่
การต่างๆเนี่ย
กล้องถอยหลังในตัว
ลงพื้นที่
นี่ชัดแจ๋ว รถสมัยใหม่ต้องใส่จอแบบนี้แล้วนะครับผม
ยามราชการ เราประชาชนเราดูที่เสาเราก็ไม่รู้ว่า
นะต่อบลูทูธอะไรได้หมดนะฮะ
อาจจะรู้ว่าสถานนั้นรู้มันไม่ถูกนะสัญญามันไม่ได้ แล้วมันพีลงไปแล้วผมว่า
ประมาณนี้เพราะว่ารถไม่มัลติฟังก์ชันนะทุกอย่างก็ต้องกดที่หน้าจอหมดเลยนะครับด้านหน้านี้ก็เป็นโซนแอร์ปรับโหมดแอร์เนาะปลดออกหน้าออกเท้าได้หมดนะครับแล้วก็อันนี้ความแรงอุณหภูมิอยู่ฝั่งนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็เป็นอะไรบ้างครับนี่ฮะต่อ USB AUX นะครับ ต่อได้นะนี่ตรงนี้นะครับผมทำมาให้ต่อแล้ว อันนี้ไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จุดบุหรี่นะครับผม ที่วางของที่วางแก้วเกียร์ PRND ทั่วไปนะครับเกียร์สไตล์ Toyota เป็นเกียร์ข้ามบันไดอยู่แล้วนะครับผมเบรกมือธรรมดามีที่พักแขนเนาะแล้วก็มีที่ใส่ของด้วยนะครับ แล้วก็ ฝ้าเพดานสภาพสวยมากนะครับไฟต่างๆติดครบทุกดวงนะนี่ แอร์หลังเย็นเร็วนะครับผมก็เราเติมน้ำยาให้2ตู้แล้วนะครับ เปิดแป๊บหนึ่งนะฮะแอร์มันจะเย็นเร็วมากนะครับผม โอเคเลยนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ พวกตามฝ้าเพดานนี่ไงสวยงาม ไฟติดครบทุกดวงนะครับทุกอย่างใช้ได้หมดนะไอตัวเนี่ยที่วางแว่นต่างๆนะครับ โอเคเลยครับสภาพดีสภาพสวยครับแล้วก็ เครื่องยนต์ดีครับ เบนซินนะครับไม่ติดแก๊สนะนี่ครับเสียงเครื่องยนต์สไตล์เบนซินจะเป็นประมาณนี้เลย โอเคอัตราเร่งดีครับไม่มีวอดแล้วก็ รถไม่สั่นนะครับเนี่ยใส่เกียร์ต่างๆเนี่ย พวงมาลัยไม่สั่นเลยครับทุกอย่างปกติหมดนะครับสภาพดีเลย รถมือเดียวป้ายแดงครับประวัติตรงทุกระยะเลยครับเลขไมล์แท้รับประกันนะครับผมแล้วก็รถมัน10 ปีนะครับเฉลี่ยปีละหมื่นปลาย 20,000 โลนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ได้รถประวัติดีนะครับคันนี้ก็ถือว่าได้ Innova ราคาแบบเบาๆนะครับผ่อนเบาๆนะครับส่วนราคาเท่าไหร่นะครับคอยติดตามต่อไปครับผมไปชมกัน Toyota Innova 2.0G ปี 2012 นะครับผมราคาคันนี้ 259,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับประวัติดีฟรีดาวน์ออกก็0 บาทด้วยครับผมถ้าลูกค้าประวัติดีนะฮะเราจัดให้ได้ทุกอย่างเลยครับผมถ้ามีอะไรปรึกษาก็แจ้งเข้ามาทางการโปรดบ้านได้นะครับผมคันนี้นะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงไมล์ 200,000 รับประกันเลขไมล์แท้ด้วยนะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยรถ7ที่นั่งของ Toyota Innova นี่คือเป็นอะไรที่ขับดีมากๆแล้วก็ นั่งสบายนะครับผมนั่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรถที่ยอดนิยมตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะไม่ว่าเป็นโฉมนี้โฉมไหนนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับผมถ้าชอบก็รีบติดต่อเข้ามาที่โปรบ้านได้เลยนะฮะจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการให้ถึงบ้านนะซื้อสดนะครับแชร์ location นะครับเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะฮะชำระเงินครบครับรอครับที่หน้าบ้านได้เลยครับผมดูรีวิวให้ชอบนะครับพร้อมตัดสินใจก็ติดต่อมาที่โปรบ้านได้เลยฮะส่วนจะไฟแนนซ์นะครับโอนมารับจองเข้ามาครับทางร้านจะออกใบจองรถยนต์ให้นะครับทางร้านก็จะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับอยู่ต่างจังหวัดแชร์ location มาครับรอกับบที่หน้าบ้านเลยเรามีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับผมฝากช่องทางติดต่อนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ครบทุกช่องทางฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของทางโปรรถบ้านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมมันก็เจ้า Toyota Innova สุดสวยคันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบก็รีบติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยนะครับเราจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้นะฮะก็โทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับถ้ารถยังไม่ได้ขายไปนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ